ขณะที่งูยักษ์ย้ายกำลังรัดผู้ชายไว้ในช่วงวิกฤตเมที่ยืนสังเกตการอยู่ก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาและช่วยรักษาชีวิตของชายเสี่ยงไว้ได้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรที่จริงแล้วไม่นานก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็กชายเสี่ยงมักได้ตามพ่อไปอาศัยอยู่บนเขาบ่อยๆเพราะตาตัวในฐานะทหารหน่วยจู่โจมมักได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจเสี่ยงอันตรายอยู่เสมอและในวันนั้นเจ้ามาเฟียท้องถิ่นก็พาคนมาที่นั่นตาตัวรีบซ่อนลูกชายไว้ให้ดีเลือกที่จะออกไปเผชิญหน้าเพียงลำพังที่จริงแล้วในฐานะทหารหน่วยจู่โจมเขามักตามหาหลักฐานอาชญากรรมของซัมคุนไม่คิดว่าซัมคุนจะพาคนมาถึงบ้านต้องการจะสังหารตาตัวชายเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในมุมมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อเด็กชายเห็นว่าพ่อกำลังตกอยู่ในอันตรายเขารีบวิ่งออกไปพยายามหยุดยั้งแต่กลับถูกซัมคุนผลักล้มลงในทันทีพ่อเพื่อปกป้องลูกของตัวเองถูกซัมคุนยิงเสียชีวิตขณะที่ชายเสี่ยงรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยตั้งแต่เวลานั้นเขาสาบานจะล้างแค้นให้พ่ออย่างแน่นอนเมื่อเวลาผ่านไปชายเสี่ยงก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในเวลานั้นเขาจากคำบอกเล่าของซัมเบียวได้รับรู้เบาะแสเกี่ยวกับผู้ฆ่าพ่อของเขาแต่กลับถูกบอกว่าต้องแทรกซึมเข้าไปในตระกูลลานหญิงขโมยอัญมณีสมบัติประจำตระกูลออกมาชายเสี่ยงเพื่อล้างแค้นให้พ่อจึงตอบรับอย่างเด็ดขาดขณะที่ซัมเบียวแกล้งปล่อยตัวเซี่ยวช่วยไปเพราะเขาเป็นทายาทสืบสกุลของตระกูลลานหญิงหลังจากถูกซัมเบียวจับกุมตัวไม่ยอมเปิดเผยเบาะแสเกี่ยวกับอัญมณีซัมเบียวจึงมอบหมายให้ชายเสี่ยงช่วยเซี่ยวช่วยหลบหนีอย่างลับๆเพื่อสร้างความไว้วางใจจากเขาและผู้ชายก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนำเซี่ยวช่วยมายังตระกูลลานหญิงได้สำเร็จขณะนั้นชายเสี่ยงขอเข้าร่วมด้วยแต่หัวหน้าตระกูลแจ้งว่าต้องผ่านการสัมภาษณ์และการทดสอบก่อนชายเสี่ยงเห็นดังนั้นก็ตอบตกลงอย่างเด็ดขาดจากนั้นเขาก็ถูกนำทางโดยทุกคนมาที่คุกใต้ดินที่ซ่อนงูยักษ์ย้ายอยู่เงื่อนไขของการเข้าร่วมตระกูลลานหญิงคือความซื่อสัตย์มีแต่ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นงูยักษ์ย้ายจึงจะไม่โจมตีแต่ชายเสี่ยงในฐานะผู้แฝงตัวเพิ่งเข้าไปในนั้นก็ถูกงูยักษ์ย้ายโจมตีทันทีจึงเป็นที่มาของตอนเริ่มเรื่องด้วยความช่วยเหลือของเมย์ผู้รักษาความปลอดภัยชายเสี่ยงจึงรอดชีวิตมาได้แต่ทุกคนที่เห็นเขามีความสามารถเช่นนี้ไม่ใส่ใจในความล้มเหลวของผู้ชายเมื่อถึงเวลากลางคืนชายเสี่ยงที่สืบรู้ข่าวอัญมณีสุริยะก็แอบบุกเข้าไปในห้องแล้วก็ขโมยมันออกมาได้ในโอกาสนั้นแต่เมื่อเขามอบให้ซัมเบียวถึงได้รู้ว่าคาดพ่อของเขาคือลูกน้องของซัมเบียวและซัมเบียวที่เป็นเจ้าของอัญมณีสุริยะก็มีพลังไร้ขีดจำกัดแล้วขณะที่ผู้ชายรวบรวมลูกน้องกำลังเตรียมกำจัดตระกูลลานหญิงให้สิ้นซากโชคดีที่ชายเสี่ยงบอกเรื่องทั้งหมดให้เซี่ยวช่วยทราบพวกเขาจึงได้เตรียมการป้องกันและฉกอัญมณีคืนมาได้ในโอกาสนั้นขณะเดียวกันชายเสี่ยงก็มาถึงทันเวลาล่อซัมเบียวเข้าไปในถ้ำงูยักษ์ย้ายใช้พลังของงูยักษ์จัดการเขาอย่างสิ้นซากและชายเสี่ยงก็ได้ล้างแค้นให้พ่อในเวลานี้ผ่านการทดสอบได้ในที่สุดตอนท้ายของเรื่องชายเสี่ยงได้เข้าร่วมตระกูลลานหญิงในที่สุดและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขหนังจบลงเพียงเท่านี้นี่คือเนื้อหาทั้งหมด